คาถาเปลี่ยนแปลงดวงชะตานะครับ สวดเพียง 4 คำสั้นๆ ในทุกๆ วันนะครับ ช่วยเปลี่ยนแปลงดวงชะตาจากร้ายให้กลายเป็นดีได้นะ ให้เพื่อนๆ เนี่ยตั้งนะโมขึ้นมาสักสามจบ จากนั้นเนี่ยก็สวดนะมะพะทะนะครับ แล้วก็ให้ตั้งจิตอธิษฐาน นึกถึงคุณพระรัตนตรัย คุณบิดามารดา แล้วก็คุณครูบาอาจารย์นะครับ ตั้งจิตอธิษฐานในสิ่งที่เราเนี่ยปรารถนาไว้นะครับ สักหนึ่งเรื่องนะครับ ปรารถนาเรื่องอะไรให้อธิษฐานเรื่องนั้นนะ แล้วก็ขอให้เป็นจริงโดยเร็วพลันนะครับ พยายามทำแบบนี้ในทุกๆ วันนะครับ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็เอาเรื่องใกล้ๆ ตัวก่อน อย่างเช่นในเรื่องของการงานนะครับ ขอให้การงานราบรื่น ไม่มีอุปสรรค พ้นจากศัตรูหมู่มารทั้งปวง แค่นี้ก็ถือว่าดีแล้วนะครับผม สำหรับเรื่องเวลานะครับ ก็บางคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ ต้องสวดนานเท่าไหร่ถึงจะเห็นผล คือแต่ละคนน่ะไม่เท่ากันนะครับ เพราะว่าพื้นฐานแต่ละคนเนี่ยก็ทำมาไม่เหมือนกันเนาะ บางคนอาจจะเห็นผลเร็ว บางคนอาจจะต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งนะครับ ส่วนบางคนเนี่ยก็อาจจะเห็นผลช้านะ แต่ว่าถ้าเราพยายามสวดต่อเนื่องทุกวันสม่ำเสมอนะครับ เราเนี่ยจะดีกับตัวเราเองนะครับ ในหลาย ๆ เรื่องนะครับ ทั้งในเรื่องของจิตวิญญาณนะครับ ทั้งในเรื่องของสุขภาพจิตนะครับ ในเรื่องของการที่เราเนี่ยได้ตั้งใจในเรื่องที่ดีแล้วเนี่ย สิ่งดี ๆ เนี่ยก็จะค่อย ๆ เกิดขึ้นกับเรานะครับ ขอให้อดทนตั้งใจนะครับ